มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆ สบายดี
สบายดี
มุทิตา พากินพาแชบเนาะพี่น้องมื้อนี้มากินหยัง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำข้าวปุ้นเด้อ ตำข้าวปุ้น กินส้มมื้อนี้
มื้อนี้พากินส้มนะ กินตำข้าวปุ้นตำขนมจีน
มามาพี่น้องมากินส้มนำกัน
ปิ้งไก่นำเด้อปิ้งเอง
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆ <laughs> ลงมือเลยโอ้ยบอดตากันนะเนาะ มามาพี่น้องมา อืม อืมนี่
แซ่บ
แซ่บๆ อืมผู้ละปิ้งเนาะ บ่กินหลายเป็นผู้ละปิ้งพอ ส่วนตอนเที่ยงพี่น้อง อืม
มุทิตาบ่อยู่มื้อนี้
ไปใส่
เขาไปดินบ้าน
เรียนได้บาทเนาะ อืม อ่ะพอก่อนจ้ะ อืม แซ่บๆพี่น้อง
อืม แซ่บคือกัน
ว่ามันไม่ตอนแปลก อืมบ่ใช่ตอนแปลก <laughs> อืม
อืม
โอ้ยตำพริกเผ็ด อืม
อืม
ไปลูก
สวงพี่น้องเอ้ย
ลองนอนเนาะ นอนนอนมากิน
อืมบ่ได้เบิดเด้อ
อีบ่
บ่ดีอ่ะ
โอ้ยเกลี่ยไว้บ่นี่ <laughs> เดี๋ยวว่าก็ตำหน่อยได้พอดีกินเนาะพี่น้องเนาะบ่กินได้หรอกกินจำอยู่กินเพื่ออยู่มันอยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ <laughs> อ้าวไม่ยัง <laughs> เป็นหยัง
เว้าอิหยัง
อ้าวกินเพื่ออยู่เถอะเด้
<laughs> แม่นนะ
อ่ะก่อนจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามทาง YouTube แล้วก็ Face Facebook ของมุทิตา พากินพาแชบไว้ด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บหลายมื้อนี้เนาะกินส้มเนาะสำหรับมื้อนี้มุทิตา พากินพาแชบขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย